พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสขึ้นเป็นอันดับแรก และพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นอันดับสอง และสุดท้ายคือ พระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรในอันดับสาม สำหรับหมายกำหนดการพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสนั้น ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังวังสระปทุม ประทับณห้องรับแขก ในขณะนั้นหม่อมเจ้านักขัตมงคล ทรงพาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทรงลงพระประมาภิไธยในสมุดทะเบียนสมรส และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ลงชื่อในสมุดทะเบียนสมรส พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ราชสักขีสองพระองค์ลงพระนามในสมุดทะเบียนสมรสด้วย จากนั้น เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที จึงเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับณห้องพระราชพิธีบนตำหนัก เพื่อเฝ้าสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ระหว่างเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที ซึ่งเป็นเวลาพระฤกษ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระพันวษาทรงถวายน้ำพระมหาสังแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประทานน้ำพระมหาสังแก่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ด้วย พร้อมตรัสถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ แล้วทรงเจิมตามพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ในแบบโบราณราชประเพณี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินลงห้องรับแขก พร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์อีกครั้งหนึ่ง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสวมสายสร้อยตราจักรีแก่สมเด็จพระราชินี จากนั้นพระบรมวงศานุวงศ์และพระประยุรญาติใกล้ชิดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญ ซึ่งในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานของที่ระลึกเป็นหีบเงินขนาดเล็ก มีพระประมาภิไธยย่อพออและสกเป็นการตอบแทน ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินกลับที่ประทับ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งไพศาลทักษิณภายในพระบรมมหาราชวัง พระราชทานพระบรมราชโองการให้พระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล โดยมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเป็นผู้แทนกล่าวถวายพระพร และจากพระที่นั่งไพศาลทักษิณทั้งสองพระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินต่อมายังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ซึ่งมีจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรอยู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตอบ จากนั้น จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ